สวัสดีค่ะ ยังอยู่ในช่วงที่คุยกันถึงเรื่องของโรคสมองเสื่อมนะคะ โดยความร่วมมือของจสร้อยและสมาคมโรคสมองเสื่อมแห่งประเทศไทยค่ะ วันนี้ประเด็นที่เราจะพูดคุยกันคือเรื่องของผลกระทบจากการที่เกิดโรคภาวะสมองเสื่อมค่ะ ได้รับเกียรติจากอาจารย์นายแพทย์อดิศักดิ์ กิติสาเรศจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จะมาเป็นผู้ขยายให้ฟังว่าผลกระทบเหล่านั้นมันมีมากน้อยแค่ไหนยังไง
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ คงต้องเรียนถามอาจารย์เลยค่ะว่าเมื่อพบว่ามีคนในครอบครัวเป็นภาวะสมองเสื่อมแล้วเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับครอบครัวนั้นมีผลกระทบในแง่ไหนบ้างคะอาจารย์คะ
ก็จริงๆก็มีผลกระทบหลายอย่างนะครับ สามอย่างที่สำคัญก็คือมีผลกระทบกับในตัวครอบครัวเองก็คือในเรื่องของการดูแล เราจะต้องแบบมาดูแลคนไข้สมองเสื่อมนะครับ นอกนั้นก็มีผลเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องเศรษฐกิจด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าในการดูแลแล้วก็อันที่สามก็คงเป็นเรื่องของสังคมนะครับ
อืม ค่ะ
ก็อาจจะมีผลกับอ่าญาติหรือผู้ดูแลเองแล้วก็คนไข้นะครับในการที่คงจะไม่สามารถอ่าไปเข้าสังคมได้ตามปกตินะครับ ก็คงจะเป็นสามเรื่องนี้เป็นหลักครับผม
อืม ค่ะ ฟังดูก็บางคนอาจจะนึกไม่ถึงว่ามันจะรุนแรงขนาดไหนสำหรับในแง่มุมที่อาจารย์เล่าให้ฟังถึงถึงสามเรื่องที่จะต้องกระทบเนี่ยค่ะอาจารย์คะ
ก็ต้องรู้ก่อนว่าขนาดปัญหามันใหญ่ขนาดไหนนะครับ รู้ไหมครับตอนนี้ทุกสามวินาทีมีคนไข้สมองเสื่อมรายใหม่หนึ่งรายนะครับ
ค่ะ โอ
แล้วสำหรับใน้ประเทศไทยเนี่ยตอนนี้เราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็คือมีประชากรที่อายุมากกว่า
ค่ะ
หกสิบ ปีเนี่ยมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้ว
อืมค่ะ
ในกลุ่มนี้ครับพบว่าเกือบประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นสมองเสื่อม
ค่ะ
แปลว่าอะไรครับ แปลว่าตอนนี้เรามีคนล้านกว่าคนที่เป็นโรคสมองเสื่อมนะครับในตอนนี้
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ค่าดูแลของแต่ละคนนี่ก็
ค่ะอืม
อ่า ก็มีเคยมีคนศึกษานะครับว่าค่าดูแลเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งแสน
ค่ะ
ถึง สามแสน ต่อปีขึ้นอยู่กับแต่ละระยะนะครับ ลองคำนวณดูสิครับหนึ่งล้านคนเราจะต้องใช้ทรัพยากรในการดูแลมากขนาดไหนนะครับ
อ๋อ อืม โอ้ค่ะ ฟังดูขนาดนี้ก็เสียงบประมาณทั้งถ้าเป็นส่วนตัวก็เยอะพอสมควรนะคะครอบครัวละสามแสนแล้วก็ถ้าหากว่าเป็นประเทศนี่ระดับประเทศนี่คือยิ่งมากขึ้นไปกว่าเดิมอีกนะคะอาจารย์คะ
ครับ ก็เคยมีคนคำนวณครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าลองดูงบประมาณที่ต้องใช้ในเกี่ยวกับโรคนี้นะครับ
ค่ะ
ทั้งในการดูแลแล้วก็ค่ายาค่ารักษาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นประมาณ สี่สิบแปด ล้านล้านบาทต่อปีนะครับ
โอ้โฮ สี่สิบแปดล้านล้านบาทต่อปีเอาไปพัฒนาทำอย่างอื่นได้เยอะเลยนะคะอาจารย์ ซึ่งอันนี้เนี่ยนอกเหนือจากที่เราคิดว่าค่าใช้จ่ายในเรื่องค่ายา ค่าหาหมอค่าดูแลแล้วยังมีค่าอื่นๆอีกไหมคะที่อาจจะนึกไม่ถึงในในกระบวนการค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากคนที่มีภาวะสมองเสื่อมเนี่ยค่ะ
ก็จริงๆต้องไปดูนะครับว่าจริงๆแล้วอ่าโอเคครับการรักษาค่ายาก็คงเป็นหลักแต่ว่าจริงๆแล้วในคนไข้สมองเสื่อมเนี่ยจำต้องอาศัยผู้ดูแลด้วยเราก็รู้ว่าการดูแลเนี่ยครับปัจจุบันเนี่ยผู้ดูแลก็ไม่ใช่ราคาถูกถูกไหมครับในกรณีที่เราดูแลเองไม่ได้เนาะก็ผู้สูงอายุหมายถึงคนเป็นสมองเสื่อมเนี่ยก็เหมือนกับเป็นผู้สูงอายุคนหนึ่งอะนะครับก็มีโรคประจำตัวเบาหวานความดันไขมันโรคหลอดเลือดสมองโรคหัวใจอย่างเงี้ยครับก็มีค่าใช้จ่ายทั้งนั้นนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นอกจากนั้นในการดูแลผู้สูงอายุเนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของปรับปรุงบ้านนะครับอาจจะต้องทำห้องน้ำทำพื้นที่ทางเดินทำราวจับก็ถือว่าเป็นงบประมาณสำคัญนะครับที่อาจจะมีการต้องใช้ในการดูแลผู้ป่วยโรคสมองเสื่อมครับ
อืม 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 ค่ะ ในการดูแลอย่างตะกี้ที่อาจารย์พูดถึงเรื่องการปรับปรุงบ้านเนี่ย มันจะแตกต่างกันไหมระหว่างผู้ป่วย ทำไม ผู้ป่วยคือหมายถึงคนชราทั่วไป แล้วก็ผู้ป่วยสมองเสื่อมมีความแตกต่างกันเยอะไหมคะอาจารย์?
ก็ในมาตรฐานของผู้ป่วยสูงอายุเนี่ยคงจะต้องดูแลเหมือนกันหมดอยู่แล้วครับก็คือทำพื้นที่ให้สะอาดโล่งปลอดภัยมีแสงสว่างเพียงพอไม่เกะกะแล้วก็มีอุปกรณ์ในการที่จะช่วยโดยเฉพาะเรื่องของการล้มนะครับบางรายเนี่ยมีปัญหาเรื่องสับสนมีวุ่นวายหรือบางรายมีปัญหาเรื่องชอบเดินออกนอกบ้านออกไปแล้วก็หลงทางหายไป
อืม อืม ค่ะ อืม อา ค่ะ
อันนี้ก็อาจจะต้องดูเรื่องการล็อกประตูวิธีการเปิดประตูอ่าทำกริ่งไว้ตรงประตูว่าเปิดแล้วมีเสียงกิ้งๆ
ค่ะ อืม
ให้รู้ว่าแบบมีการออกไปแล้วครับ
อืม อืม ค่ะ เรียกว่าการดูแลก็จะเปลี่ยนไปตามอาการของโรคที่เขาเป็นด้วยส่วนหนึ่ง ใช่ไหมคะ ก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนอยู่เรื่อย ๆ ไหมคะอาจารย์เพราะว่า
ก็ตาม ตามระยะโรค
ใช่ไหมคะ อืม
ครับแต่ละระยะก็มีการดูแลที่แตกต่างกันนะครับแน่นอนมันก็คือจะช่วยเหลือตัวเองได้ยากมากขึ้นครับช่วงแรกๆเราอาจจะแค่ถามซ้ำบ่อยๆทำให้ญาติรู้สึกหงุดหงิดหรือว่าทำของหายบ่อยๆใช่ไหมครับลืมกุญแจ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ลืมว่าอ่าให้เงินใครไปหรือใช้เงินไปแล้วอาจจะมาหาว่าคนนั้นคนนี้ขโมยเงินไปนะครับพอระยะต่อๆมาก็เริ่มจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้จากการทำกิจวัตรประจำวันไม่ได้ก่อนออกไปข้างนอกไม่ได้
อืม อืม
การดูแลผู้ดูแลก็ต้องเริ่มเข้ามาบางส่วนแล้วและสุดท้ายก็คือเป็นระยะที่อาจจะดูแลตัวเองไม่ได้แล้วอาบน้ำกินข้าวเองไม่ได้อยู่บนเตียงมากขึ้นอันนี้ก็จำเป็นต้องอาศัยผู้ดูแลแบบตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ อืม เท่าที่อาจารย์ได้มีประสบการณ์ในการรับรู้เรื่องราวของผลกระทบที่เกิดจากคนในครอบครัวที่เป็นโรคสมองเสื่อมเนี่ยค่ะ นอกเหนือจากสิ่งที่เป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายเหล่านี้แล้วเนี่ย ในแง่ของการ เรียกว่าความรักสามัคคีในครอบครัวมี มี มีผลกระทบในเรื่องนี้ด้วยไหมคะอาจารย์?
ก็สำหรับการดูแลครับอ่าพอถึงระยะหนึ่งปุ๊บเนี่ยจำเป็นจะต้องอาศัยผู้ดูแลค่อนข้างเยอะนะครับบางรายนี่ต้องยี่สิบสี่
อืม
ชั่วโมงเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีผู้ดูแลที่ อ่า เราจ้างเข้ามา อย่างเงี้ยครับ ก็จะช่วยแบ่งเบาภาระได้ประมาณหนึ่ง
ค่ะ
แต่ก็บางบ้านก็อาจจะดูแลกันเองเนาะ
อืม
พอดูแลกันเองแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องมีการช่วยเหลือกัน เพราะว่าก็จะมีบาง
อืม
สมมุติเรา คนไข้มีลูก สาม คนหรือ สี่คน
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะมีบางคนที่มีเวลาดูแล
ค่ะ
อ่าส่วนเวลาของคนอื่นก็อาจจะไม่มี
อืม
บางทีอาจ คนที่ดูแลก็อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมถึงแบบรบกวนแต่เขาคนเดียวทำไมไม่ยุติธรรมเลย
เป็นหน้าที่อืม
คนในครอบครัวก็ต้อง อ่า มาให้ความใส่ใจ แล้วก็มาช่วยกัน
อืม
อาจจะช่วยเป็นบางวันก็ได้ครับ หรือว่าถ้าแบบเห็นคนดูแลไหวจริง
อืม
ๆ อาจจะรวมเงินกัน แล้วก็จ้างผู้ดูแลมาช่วยเป็นบางวันก็ได้
อืม
แต่ขอว่าให้เห็นอกเห็นใจ เห็นใจเขาอะนะครับ อย่าปล่อยให้เขาต้องดูแลคนเดียวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่เหลือก็จริง
อืม
ๆ ยังรบกวนอีกหลายเรื่อง เช่น ที่เราเจอบ่อย ๆ ก็คือเรื่องพฤติกรรมที่ผิดปกติของเขาไปอะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
เช่นเขาลืมเงินถูกไหมครับ แล้วเงินหายสมมุติหายไป
อา
ร้อยหนึ่ง
ค่ะ
ปรากฏว่าเขาอยู่กับลูกคน
อา
คนที่ดูแลประจำ ซึ่งเป็นลูกที่ดีมากเนาะ
ค่ะ
ดูแลเขาประจำ
<chuckles>
พอลูกคนอื่นนาน ๆมาที
ค่ะ
เขาก็ไปฟ้องลูกคนอื่นว่า เนี่ยลูกที่ดูแลเนี่ยขโมยเงินเขาไปเรื่อยเลย หรือว่าขโมยของบางอย่างเขาไป
ค่ะ
ทั้ง ๆ ที่เขาก็เป็นคนทำหายเองแหละ แล้วก็เกิดการผิดใจกันในครอบครัวขึ้นได้นะครับ
เออ
ไงก็อยากให้ถ้าเกิดปัญหานี้ขึ้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องมานั่งคุยกัน นั่งหาสาเหตุนะครับว่า มานั่งหาว่า
ค่ะ
เออ จริง ๆ มันเกิดอะไรขึ้น แล้วอาจจะต้องช่วยเหลือกันนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะพบว่าคนที่เป็นผู้ดูแลโรคสมองเสื่อมเนี่ย มีโอกาสเป็นซึมเศร้ามากกว่าคนปกติถึง สองถึงสาม
อ้อ
เท่าเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ คือเขา คนที่ดูแลเนี่ย ถ้า โดยเฉพาะถ้าเป็น เป็นญาติกันเนี่ย นอกจากตัวเขาที่มีความเสี่ยงจากกรรมพันธุ์ที่เป็นสมองเสื่อมแล้ว ยังเจอปัญหาในการดูแลเป็นโรคซึมเศร้า อาจจะมีผลกระทบในการที่มีความเสี่ยงเป็นโรคนี้มากกว่าคนอื่นด้วยไหมคะ อาจารย์คะ?
ใช่ครับ ก็มากกว่าปกติ สองถึงสาม เท่า ลองคิดนะครับ ต้องรับผิดชอบดูแลผู้ป่วยเกือบ
โอ้โฮ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว แล้วยังอาจจะต้องมาเจอปัญหาที่เมื่อกี้เราเล่าให้กันฟังอีกเนาะ
ค่ะ
แล้วยังต้องมาเจอปัญหาเรื่องเศรษฐกิจอีก
อืมค่ะ
ถูกไหมครับ เพราะว่าการดูแลเนี่ยก็ต้องใช้เงิน
โอ้โฮ
ถ้าเขาต้องออกจากงานมาเพื่อดูแลเนี่ย
ใช่
รายได้ก็จะหายไป
ค่ะ
หรือว่าแบบ
ค่ะ
อ่า ถ้าโชคดีหน่อยก็คือแบบ อ่า มีพี่น้องหลายคน แล้วก็ อ่า ส่งคนนี้มาดูแล ก็ส่งเงินมาด้วยก็โอเค
อืม
อย่าส่งแต่ใจ อะไรเงี้ย จะดีมาก
อืม
ครับ
ค่ะ ฟังดูแล้วภาวะกระทบนี่รอบด้านจริง ๆ นะคะอาจารย์ ถ้าหากว่ามีผู้ป่วยที่สัก หนึ่ง คน แค่ หนึ่ง คนในครอบครัวเท่านั้นนี่ก็ฟังแล้วก็น่าจะได้รับผลกระทบอย่าง อย่างมากมายเลยทีเดียว อย่างงี้เรา เรามีการเตรียมการเพื่อจะรับมือปัญหาในอนาคตที่มันจะเพิ่มมากขึ้น ๆ อย่างไรดีคะอาจารย์คะ
ก็จริง ๆ ก็เตรียมการได้ สอง ส่วนนะครับ อันแรกเรียกว่าส่วนบุคคลนะ
ค่ะ
ในส่วนบุคคลเนี่ยก็คือเราก็ต้องให้มีความรู้ก่อนว่า การจะเป็นสมองเสื่อมเนี่ยเราจะป้องกันยังไงกันครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็พอเราไม่เป็นปุ๊บ
อืม
ต่อไปก็มีความรู้ว่าจริง ๆ แล้วคนที่เป็นสมองเสื่อมเนี่ยอาการอย่างไร ถ้าเรารู้ว่าอาการยังไงพาญาติของเราไปตรวจได้เร็ว
อืม
การดูแลการวินิจฉัยเร็วและการรักษาเร็วย่อมดีกับโรคนะครับ
ค่ะ
ในส่วนที่สองนี่เป็นส่วนของภาครัฐหรือว่าสังคมและที่จะมาร่วมกันนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
อนาคตเนี่ยเชื่อว่าจะมีศูนย์ดูแลครับผู้สูงอายุสมองเสื่อมที่เป็นคล้ายๆ
อืม
Day Care ครับ
ค่ะ
ในการที่จะช่วยดูแล
ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้ก็คือถ้ามีในส่วนที่เป็นของชุมชนที่มันอาจจะแบบฟรีหรือประหยัดค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จะช่วยเรื่องนี้ได้มากเลยนะครับในการที่จะดูแล
อืม ค่ะ อืม
นอกจากนั้นก็คือถ้ารัฐ
ก็เป็น ค่ะ
ความสำคัญครับ แล้วก็แบบสามารถจะขยายการดูแลในเรื่องการดูแลระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดูแลรักษาหรือว่าการช่วยเหลือคนไข้นะครับในระยะยาวได้ ก็จะช่วยให้ปัญหาเนี้ยดีขึ้นนะครับ ครับผม
อืม ค่ะ ก็เรียกว่าต้องเริ่มตั้งแต่ครอบครัวในครอบครัวด้วย
สอง
แล้วก็ไปจนถึง ฝากไปถึงนโยบายของรัฐบาล หรือว่าในท้องถิ่นนะ ที่เตรียมความพร้อมว่า สมมุติว่าหมู่บ้านนี้ อำเภอนี้ จังหวัดนี้มีคนที่สูงอายุเยอะ ผู้บริหารจังหวัดก็ต้องเตรียมการรับมือสำหรับอย่างที่อาจารย์แนะนำศูนย์ดูแลผู้สูงอายุเพื่อให้เขาเกิดความปลอดภัย แล้วก็มีชีวิตได้อย่าง อย่างที่เหมาะสมไปจนกว่าจะถึงวาระสุดท้ายของเขาประมาณนั้นนะอาจารย์
ครับ ก็อาจคงจะต้องมีการอบรมผู้ดูแลมากขึ้นนะครับ ให้มีความรู้เรื่องสมองเสื่อมมากขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าผู้ดูแลไม่มีความรู้เรื่องนี้ก็สามารถจะดูแลผู้สูงอายุได้นะครับ แต่ถ้าเกิดปัญหา
อืม
บางอย่างเนี่ยเขาอาจจะไม่เข้าใจนะครับ
ค่ะ
ก็กลุ่มผู้ดูแลเหล่านี้ก็ต้องใส่เข้าไปใน
ค่ะ
ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุทั้งหลายให้มากขึ้นด้วยครับ
อืม ค่ะ
ก็จะช่วยได้ครับ
อืมเตรียม เตรียมพร้อมรับมือ รู้สึกว่าในอาชีพเหล่านี้ก็มีคนที่เป็น caregiver แบบนี้ไม่ ไม่เยอะมากใช่ไหมคะอาจารย์
เอ่อส่วนใหญ่กว่าจะประสบการณ์นะครับ ก็ต้องแบบเจอปัญหามาแล้วอะครับแต่จริงๆปัจจุบันก็แบบมีการให้ความรู้เรื่องนี้เยอะนะครับ
อืม ค่ะ
อย่างของสมาคมผู้ดูแลผู้ป่วยโรคสมองเสื่อมอันนี้ก็มีการจัดกิจกรรม
อืม ค่ะ
แล้วก็หลายๆโรงพยาบาลก็มีการจัดกิจกรรมเพื่อให้ผู้ดูแลมีความรู้มากขึ้น
อืม
ก็สามารถไปร่วมกิจกรรมได้ครับ
อืม ค่ะ แล้วสุดท้ายอยากให้อาจารย์ฝากถึงครอบครัวที่มีผู้ป่วยเป็นโรคสมองเสื่อมค่ะว่า เอ่อ จะต้องมีข้อแนะนำอะไรให้กับเขาบ้างในการที่จะมีชีวิตอยู่อย่าง อย่างเรียกว่ารับสภาพได้อย่างมีความสุขได้อะค่ะอาจารย์
ครับ อันนี้ก็อยากให้ทำความเข้าใจก่อนนะครับ ความเป็นสมองเสื่อม โรคสมองเสื่อมเนี่ย มันไม่ใช่ความผิดนะครับ มันเป็นโรคโรคหนึ่งเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เรามีคนในครอบครัวเป็นเนี่ย
อืม
มันก็ไม่ใช่ความผิด
ค่ะ
แล้วก็อย่าให้เขารู้สึกว่าเขาผิดที่ป่วยเป็นโรคนะครับ
อืม
อันที่สองก็คงจะต้องมาพูดคุยกันนะครับว่า เอ่อ ในการดูแลระยะยาวเนี่ย ใครจะดูแล จะมีการช่วยเหลือกันยังไง ใครเป็นผู้ดูแลหลัก
อืม
ใครจะสลับดูแลเรื่องการเงินจะเป็นยังไง
ค่ะ
แล้วก็วางแผนกันนะครับ
ค่ะ
อ่า สุดท้ายแล้วจริงๆเวลา คนไข้สมองเสื่อมมาหาคุณหมอเนี่ยครับคุณหมอก็จะไม่ได้บอกว่ามีแค่คนไข้คนเดียวนะครับอย่างน้อยก็คือมีสองคนละก็คือทั้งคนไข้แล้วก็ผู้ดูแลนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่ผู้ดูแลจะดูแลใครก็ตามนะครับให้เริ่มจากการดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีก่อนนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เพราะถ้าเกิดว่าผู้ดูแลสุขภาพไม่ดีแล้วเช่นป่วยเป็นโรคไม่ออกกำลังกายหรือมีความเครียดซึมเศร้าเนี่ยเราก็คงจะช่วยเหลือคนอื่นไม่ได้ครับอันที่สำคัญที่สุดก็คือผู้ดูแลต้องดูแลตัวเองก่อนแล้วค่อยดูแลแล้วจะได้ไปดูแลผู้สูงอายุที่เป็นสมองเสื่อมได้ดีครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะ ที่ได้มาให้ข้อมูลถึง เรียกว่า ภาวะผลกระทบที่เกิดขึ้นจากโรคสมองเสื่อม ซึ่งฟังดูแล้วถ้าหากว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งครอบครัว หรือว่าในภาครัฐก็ตามเนี่ย ผลกระทบนี่กระทบถึงในระดับประเทศอย่างแน่นอน เพราะว่าผู้สูงอายุนั้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะอาจารย์ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะอาจารย์คะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะ ฟังแล้วผลกระทบของการเป็นโรคภาวะสมองเสื่อม มีผลกระทบมากมายตั้งแต่ตัวเราเองครอบครัวไปจนถึงประเทศชาติเลยทีเดียวนะคะ ต้องสูญเสีย เอ่อ เงินทองมากมายในการที่จะดูแลผู้ป่วยที่เป็นโรคภาวะสมองเสื่อมค่ะ ทางที่ดีที่สุดก็คือรักษาสุขภาพในทุกมิตินะคะ ที่ทางคุณหมอแนะนำในทุกๆคลิปค่ะ แล้วก็ติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้ทางสมาคมโรคสมองเสื่อมและจสร้อยที่จะนำเสนอนะคะ ในอีกหลายๆคลิปเลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ